เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAS b a t e Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาวาดรูปฟรีไฟนะครับหลังจากทิมที่วาดนานแล้วนะฟรีไฟนะก็จะพักเรื่องการวาดรูปไททอนกันไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครทีมเพื่อนขอกันเข้ามาก็พักกันไปก่อนนิดนึงนะวันนี้เราก็จะมาอยู่ในโหมดของฟรีไฟนะครับเป็นคู่หูตัวใหม่ครับที่เพิ่งเข้ามาเลยนะ ซึ่งมัน่ารักมากเลยนะครับเจ้าคู่หูตัวนี้มันก็คือเจ้ามังกรน้อยนั่นเองนะครับคนเพื่อนคุณไหนมีกันบ้างหรือยังนะเอาละครับผมก็ได้ทำการร่างไว้เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนคนไหนที่อยากจะวาตามก็หยิบปากกาแล้วก็กระดาษขึ้นมาได้เลยนะครับเอาละรเพื่อนคนไหนที่พร้อมแล้วก็ปรับชมกันได้เลยก็สำหรับ ความสามารถของเจ้ามังกรน,น้อยนี่ถ้าไม่ผิดนะมันก็จะประมาณว่าจะสามารถมองเห็นศัตรูได้นะครับในเวลาที่ศัตรูทำการรักษาพยาบาลอะไรประมาณนี้นะครับกำลังประถมพยาบาลอยู่มันก็จะเห็นนั่นเองนะครับถ้ามีเจ้ามังกรน,น้อยเป็นคู่หูนะทุกคน อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่รู้ว่าความสามารถของมันนั้นเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับก็จะน่ารักนะตัวนี้โดยส่วนตัวของผมก็ชอบนะครับทุกคน inside, give all I have just to feel alive I fight to live, a fight to strive, one day I'll have what I want. In Me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took. Sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't ever regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at the legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah. You got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah. You got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah. You got me feeling numb. I could look at you all day. Watch the weight them hips sway. Love your body, so I pray. ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาลบลายเส้นเดิมของเราออกมาเลยนะทุกคนมันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับลายเส้นเดิมผมได้ร่างไว้นีมันก็จะบางๆนะก็ลบไปเยอะนะครับในบางคลิปผมก็จะไม่ลบนะก็แล้วแต่อารมณ์แลมวกันสำหรับมังกรตัวนี้ผมจะให้มันเป็นสกินร่าง ฝ้างที่แข็งแกงที่สุดนะมันเป็นสกินสายฟ้านะครับตัวสีเงินนะนว่ามันเท่ดีนะครับสำหรับคลิปนี้คนที่เข้ามาดูก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะ และสําหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับช่องนี้ก็จะวาดรูปให้ดูเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนดังหลายๆเรื่องนะแม้แต่กระท Free ั่งฟรีไฟล์นะครับเกมทุกอย่างนะครับที่เพื่อนๆขอกันเข้ามานะครับกดติดตามไปเลยนะครับผมแล้วก็คนที่กดติดตามแล้วนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะทุกคน Best of me now, best of me They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me <laughs> I God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused. My mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion. You're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Stop, never stop. There ain't no time to fall. Try to live, get it up. You got one life to pop. Thinking big, never small. Cause you gotta want it all. When you finally get that done, you get ready, take it on. Need a handout. I already stand out. Starting to advance now. Ready to expand now. You don't have a chance now. Push for a demand now. Make it by the brand now. Feeling it To see if I believe they're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Now. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Now. to take down you already know ระมานี้นะครับทุกคนก็น่ารักนะเจ้าคู่หูทีไฟตัวใหม่ตัวนี้นะครับมังกรน,น้อยโอเคสำหรับเพื่อนกันไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด u b s c r i b e กันเข้ามาจะเยอะนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตุละครอะไรนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย น่ารักเลยใช่ไหมละ่ะครับทุกคน